สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูผัดพริกแกงกุ้งนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ กุ้งแกะเปลือกนะครับวันนี้เลือกใช้เป็นกุ้งขาว พริกแกงเผ็ดเลือกใช้ของพริกแกงใต้นะครับ ถั่วฝักยาวให้เราหั่นแฉลบเป็นท่อนพอประมาณนะครับ พริกแดงจินดากระเทียม พริกแดงจินดาหั่นเฉียง ซอสปรุงรสผงปรุงรส น้ำตาลทราย ใบมะกรูดฉีกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ นำพริกแดงจินดากระเทียมมาตำพอหยาบๆนะครับ น้ำมันนะครับ นำพริกกระเทียมที่ตำไว้ลงผัดเลยครับ เราจะผัดให้พริกกระเทียมส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับ หอมดีแล้วเราก็จะตามด้วยเนื้อกุ้งครับ ใส่เนื้อกุ้งลงไปแล้วตามด้วยพริกแกงเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ปรุงรสเลยครับด้วยซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาลทรายเล็กน้อย จะขอเพิ่มน้ำอีกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยถั่วฝักยาวเลยครับ รสชาติอร่อยตามที่ต้องการนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดเลยครับ เพิ่มความหอม ผมต้องการให้ถั่วฝักยาวกรอบๆนะครับ เราก็จะผัดไม่นาน หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกแดงจินดาที่เราหั่นเฉียงไว้นะครับ ตกแต่งเพิ่มความสวยงามครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผัดพริกแกงกุ้งฝีมือครัวเที่ยวตามใจ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดพริกแกงกุ้งฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ เราไปทำทานกันดูนะครับ ทานคู่กับไก่ดาวยางมะตูม แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันดีอย่าบอกใครทีเดียวเชียวนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe TeawtamjaiDotcom ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ